ฮัลโหลครับพี่ มาส่งป้าย YouTube เหรอครับ อยู่ไหนแล้วครับพี่ไอ้หน้าบ้านมาแล้วมาแล้ว โอ้ครับพี่ครับครับ วันนี้เราจะได้ป้ายโล่เงินนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าป้ายโล่เงินหน้าตาเราเป็นไง โอ้ โหขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณเจ้าครับ เออขอบคุณครับพี่ โอ้โห นี่นะครับ รอมานานมากประมาณปีหนึ่งผมรอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันดีกว่าปะ เย้
อุ้ยทำดี ซีวอล์กเต้นซีวอล์กก่อนเต้นซีวอล์ก
มาเข้ามาเข้ามา โอเคเดี๋ยว เต้นไม่เป็นอ่ะเดี๋ยว เรามาดู ป้าย โล่เงินกันเลย โอ้ดีใจมากเลยนะครับ ตรงไหนดีตรงนี้นะ
นี่นี่เลย
ฮะ
ข้างล่างเลย
ข้างล่างเหรอ
เออบ้านบ้าน
โอ้โห คือโล่เงินนี่ ยังไม่แกะนะ จะบอกก่อนว่า โล่เงินนะครับคนติดตามอ่ะ หนึ่งแสนซับนะครับก็ได้โล่เงิน ถ้าติดตามหนึ่งล้านซับอ่ะ จะได้โล่ทอง ดีใจดีใจดีใจ
รอนานมาก
ผมได้โล่เงินแล้วนะครับอ่ะลองแกะดู
กว่าจะได้
กว่าจะได้ไม่มีอะไรแกะ
มีดก็ได้บ้างป่ะ มีดไง
เออเดี๋ยวมีแกะแป๊บนึง
รอตั้งแต่เช้า <laughs> พี่เขาบอกจะมาส่ง
โอเค แทน
นี่ต้องฉลองนะเนี่ย
ต้องฉลองต้องฉลอง
น้อง
อ้าวนั่งลง อ่า อ่านกัน อ่าเชียเดียบุญแผน เออมันภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะ โอ้ภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ ภาษาอังกฤษหมดเลย มาจากไหนวะเนี่ย ไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับอ่านไม่ออกเปิดเลยดีกว่า พิซซ่าหรือโล่เงินเนี่ย ซิงโห
อุ๊ย
เปิดมาข้างในก็เป็นฟองน้ำนะครับ
การแตกอะดิ
ฟองน้ำก่อนเลยแล้วก็ มี ใบอะไรวะเนี่ย อุ้ยมีลายเซ็นด้วยนะครับ
โอ้
อ่านไม่ออก
เออเร็วดูโล่เงินเร็ว
อ่านไม่ออกนะครับ
หอมปะ
ใบเหมือนใบประกาศอะไรของ YouTube นะครับ แต่ผมอ่านไม่ออกหรอก
เหมือนแบบว่าเราได้นี่แล้วไง
อ่า มีลายเซ็นเหมือนกับ
แบบเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวอย่างเงี้ย
เออ นะฮะอันนี้ใบแข็งนะครับ ใบแข็งมาก กระดาษดีมากนะครับ ใบนี้ โอ้โห นี่ นี่
ว้าว
โอ้ โคตรแหลมอ่ะ โคตรแหลมอ่ะ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ ขนม เดี๋ยวกินนะน้ำหมวย
นี่
ขนม โอ
โอ้้ย
ว้าว
ไหนดูสิ
นี่ อ่านว่าอะไรไม่รู้ แต่ว่า เอส อ่านไม่ออกแล้วก็เขียนภาษาไทย เอส ร่มเกล้านะครับ แล้วก็
หนึ่งแสน sub
อ่าอ่าหนึ่งแสน sub YouTube นะครับ เนี่ย ผมก็อ่านไม่ออก
เย้
นี่ ข้างหลัง อ๋อ ข้างหลังแบบมีที่ห้อยด้วยนะครับ
เขาเอาไว้ให้ไง
มีที่ห้อยด้วยสองรู แล้วก็เป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ ข้างหลังเป็นผ้ากำมะหยี่ มีที่ห้อย โอ้สวยว่ะ โอ้โห สวยสวยสวย ก็ นี่นะครับ โอ้อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ อะไรไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปอัดกรอบไว้นะครับ ก็ ดีใจนะครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ ผมสำหรับคนที่ทำ YouTube นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะได้โล่นี้มาเป็นเจ้าของนะครับ ได้มาครอบครองนะครับ ใครๆก็อยากได้โล่นี้มาครอบครองนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์เมืองไทยทุกคนนะครับ แล้วก็ทำ YouTube กันเยอะๆนะครับ เพราะว่าจะได้ดูดเงินเข้าประเทศกันเยอะๆนะครับ โฆษณาคนไทยก็ไม่ต้องข้ามไม่ต้องอะไรนะครับ เงินจะได้เข้าประเทศเราเยอะครับ ส่วนโล่นี้ก็ผมก็จะตั้งไว้แบบว่า หาที่ห้อยตรงนู้นเลยปะข้างบนนู้นเลยปะ
นี่เลยเนี่ยข้างบนโทรทัศน์เนี่ย
อ๋อ เออทำไงวะ มันถึงจะห้อยได้ อืมนี่นะครับ สวยมากนะครับ โอเคครับ ก็ที่ได้โล่เงินมาก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมแล้วก็ อ่าขอบคุณน้องๆ ขอบคุณยูทูบเบอร์นะครับ ขอบคุณ YouTube ขอบอันดับแรกต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี คนที่ชมช่องผมก่อนนะครับ ขอบคุณจากหัวใจนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าไม่ถ้าไม่มีคนดูก็ไม่มีผมวันนี้แล้วก็ขอบคุณ YouTube นะครับ ที่ทำ YouTube มาให้คนดูทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณทุกคนที่มาออกรายการผมนะครับ ช่องผมนะครับ ขอบคุณตากล้อง ขอบคุณ ทุกคน ตัดคลิป น้องแบตนะครับ ขอบคุณ ทุกคนครับแบตโหลดเตี้ยนะครับ ทีมงานบ้านพัทยานะครับ แล้วก็ โอ้ดีใจนะผมดีใจนะครับอ่าดูดู เขียนว่าเอ็นลมเก้าเลยนะครับ ก็ดีใจนะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงโล่ทองเป้าไม่รู้นะครับ เพราะว่า ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าวันหนึ่งได้โล่ทองก็จะดีใจมากนะครับ <laughs> แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ แค่นี้ผมก็พอแล้วครับ ความสุขผม อ่า ถึงนี้ก็ถือว่าเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วก็ถือว่า ดีใจแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆ สนุกๆให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณครับ อืม